สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการหุงข้าวนะครับ โดยใช้เครื่อง โอ โอ New นะครับ จะเป็นเครื่องปั่นแล้วก็นึ่งนะครับอเนกประสงค์นะครับ นึ่งได้ทั้งขวดนมแล้วก็ นึ่งได้ทั้งอาหารต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวสุกกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมข้าวไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ใส่ในภาชนะที่สามารถโดนความร้อนได้นะครับ แล้วก็ เติมน้ำเข้าไปหนึ่งออนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ที่ว่านึ่งอุ่นนะครับ แล้วก็หุงด้วย เจ้า โอ โอ New นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะตั้งเวลาไว้นะครับ ตามสูตรของ โอ โอ New เลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำ เมนูนะครับ ข้าว ราดด้วยนมแม่นะครับ แล้วก็เป็นมื้อแรกของลูกเรานะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับเด็กอายุหกเดือนนะครับ ตรงนี้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ <coughs> นึ่งนะครับ เข้าเครื่องนึ่งนะครับ ปิดก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีปิดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ บิดนิดนึงนะครับ นี่ครับ เครื่องนี้สามารถพอเรา หุงข้าวเสร็จแล้วเราก็สามารถปั่นต่อได้เลยนะครับ ก็เลือกเป็นเมนูนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยว อีก ยี่สิบนาทีเรามาดูกันครับ เมื่อหุงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาทำการเอาข้าวออกจาก ที่หุงนะครับ บิดออกนะครับ ก็ อืม <laughs> ก็ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ ข้าวต้มนิดๆนะครับ แล้วก็ก็จะมีน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการปั่นกันต่อด้วยเครื่องนี้แหละนะครับ เราก็บีบข้าวออกมา จริงๆมันก็ต้อง ตักข้าวใส่ในนี้นะครับ แต่นี่มันมีน้ำนะครับ ที่ต้มคล้ายๆน้ำหุงข้าวเมื่อกี้นะครับ เราก็เอาไปล้างก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะนำข้าวนะครับ ที่เรา นึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ในอุปกรณ์ปั่นนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะร้อนมากนะครับ คุณแม่ ที่ทำนะครับ ก็ ควรจะใส่ถุงมือด้วยนะครับ อ่า ใส่ไปหมดเลยครับ นี่ครับหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เติมน้ำครับ สามออนนะครับ เราตวงไว้ สามออนนะครับ เอาน้ำที่ ได้จากที่ต้ม เมื่อกี้ก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้ <coughs> ตัวนี้นะครับ ปิด ใช้สีเขียว สีเขียวนี่ปิดก่อนนะครับ ปิดรูนี้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็ ปิดตามด้วยอันนี้ครับ แล้วทีนี้ก็ตั้งเป็นโปรแกรมปั่นนะครับ ตั้ง ตั้งเป็นโปรแกรมปั่นนะครับ โปรแกรมเป็นปั่น อ่า ห้านาที ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ การปั่นเลย อย่างนี้ นะครับ ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็เข้าได้นะครับ นี่นะครับ <coughs> ตอนนี้เราไม่ได้ ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะครับ อันนี้เราทดลองใช้จริงๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆแบบ เนื้อแบบ
เนื้อโยเกิร์ต
เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่โยเกิร์ตดิ อะไรนะ โจ๊กอ่ะ
เล็กเล็กก็โจ๊ก เนื้อโยเกิร์ต มันจะเนียน
เนียนมากเลย
อืม
นี่นะ ได้แล้ว แต่ก็เอานมมาราดได้อีกหนึ่งออนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ในการเตรียมนะครับ อาหารมื้อแรกให้กับลูกน้อยนะครับ อายุหกเดือนนะครับ ที่กำลังเริ่มที่จะ สามารถรับประทานนะครับ อาหารได้นะครับ
ช้อนอีกไม่ได้
ตอนนี้เราก็เตรียมนมไว้แล้วนะครับ ผสมกับข้าวที่เราปั่นแล้วนะครับ นะครับ ราดไปตรงนี้นะครับ ก็จะตามสูตรเลยนะครับ ลูกน้อยจะทานหมดไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำตามสูตรไปนะครับ คนนิดนึงนะครับ เนื้อก็จะเนี่ยครับ น่ากินหอมมากเลยนะครับ เมื่อกี้ คุณพ่อลองแอบ ดมกลิ่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เนื้อก็จะ หนืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ จะไม่เหลวมากนะครับ เหมือนโจ๊กอะครับ แต่ว่าเป็นโจ๊กเด็กนะครับ นะครับ เป็น มื้อแรกนะครับของลูกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า เจ้าลูกน้อยของเราเนี่ย จะ รับประทานได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน